ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำอีกชุดนี้ ชุดนี้เป็นเยียทองคำนะครับ พ่อสายแม่เป็นแสนกลเยียสี่มหานครนะครับ ชุดนี้พ่อเป็นเยียทองคำครับ แม่เป็น ลูกสาวแสนกลครับมาเยียสี่แล้วก็มหานครนะครับนี่ครับ มี6ตัวครับ นี่ครับ ตัวผู้2ตัวเมีย4นะครับ เนี่ยตัวดำนี่เป็นตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวทองนี่อีกตัวครับ ตัวผู้นอกนั้นเป็นตัวเมียครับ เยียทองคำครับ ปฏิวัติฟาร์มบวกแสนกลครับ บวกเยียสี่บวกมหานครครับ นี่ครับ ครับมี4ตัว ตัวเมีย4ตัวผู้2ครับนะครับ สีดำตัวนี้ตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวทองตัวนี้ตัวผู้ นี่ครับ เอามาให้ชมครับ เนี่ยเอาลงดินแล้วครับ เยียทองคำแสนกลเยียสี่มหานครครับ เนี่ยตัวนี้ตัวผู้นะครับ ออกสีดำๆออกเยียดำเลยนะครับ นี่ครับ เยียทองคำแสนกลเยียสี่มหานครนะครับ ชุดนี้ ครับฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ